อ่าสวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนค่ะ หลังจากที่เราได้ทำงานส่งไป คาบนี้เนาะก็คือการรายงานข่าวนะคะที่ร่วมกับวิชาอาจารย์อุนะคะโดยคือการเอาข่าวของอาจารย์อุที่เราเขียนเนี่ยมารายงานให้อยู่ในรูปแบบของการรายงานสกู๊ปพิเศษอยู่ในรายการทีวีนะคะถ้าเราสังเกตได้ว่าเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอยู่อย่างหนึ่งระหว่างในการเขียนกับการพูดมันต่างกันอันดับแรกเนี่ยถ้าคุณสังเกตจะชัดนะคะคุณลองกลับไปดูเวลาคุณเขียนเนี่ยคุณจะใช้สรรพนามในการเขียนพูดกล่าวว่า นางสมพรกล่าวว่า ตนเองรู้สึกภูมิใจอันนี้คือคำโค้ดนะคะความแตกต่างของมันก็คือถ้าเราเขียนอยู่ในบทความเนี่ยมันสามารถที่จะอธิบายคำเหล่านี้ได้แต่ถ้าเกิดเรามากับเป็นการรายงานหรือเป็นการพูดถึงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะใช้คำสรรพนามเหล่านี้ได้นี่คือความแตกต่างนะคะฉะนั้นในบทการเขียนที่หนูเขียนมาทั้งหมดเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะสังเกตได้ว่าหนูเอาบทความเหล่านั้นมาแล้วก็อ่านเลยนะคะซึ่งมันใช้ไม่ได้นะคะเราต้องเปลี่ยนจากบทเขียนให้เป็นบทพูดเสมออันดับแรกนะคะ ฉะนั้นจากการสังเกตหลายๆคนนะที่ครูดูเนี่ยที่ครูเห็นก็คือไม่ค่อยเปลี่ยนสรรพนามแล้วก็พยายามอ่านบทพูดของตัวเองมากจนเกินไปนะคะก็คือบทที่คุณอ่านอ่ะจริงๆแล้วมันคือบทพูดบทรายงานถ้าเราสังเกตได้ว่าเวลาในทีวีเนี่ยที่เขารายงานกันเขามักจะรายงานไปจากประสบการณ์จริงๆนะคะที่ครูเห็นทีนี้อีกประเด็นที่สองก็คือที่ครูเห็นหลายๆคนเนื่องจากว่าคุณสังเกตไหมคะว่านักข่าวเนี่ยก็จะมีบุคลิกภาพที่น่าเชื่อถือเวลารายงานข่าว เราเองก็เหมือนกันครูบอกว่าให้สมมุติว่าเราไปเปิดหน้ากล้องที่ไหนก็ได้สักที่หนึ่งวันนี้ ปรากฏว่าหนูก็ไปเปิดตามที่ต่างๆบอกว่าเออที่นี่คือตลาดบ้างที่นี่คือหมู่บ้านบ้างที่นี่คืออะไรบ้างอ่ะอันนี้โอเคอาจจะอาจจะสถานที่จริงหรือไม่จริงไม่ว่ากันแต่ขอให้เปลี่ยนนอกจากที่บ้านก็ยังดีเห็นไหมคะวันนี้ครูยังเปลี่ยนเลยสถานที่เราเคยนั่งแต่ครูรู้สึกว่าเฮ้ยเราเบื่อแล้วอ่ะวันนี้ครูเปลี่ยนสถานที่เอามาเป็นการรายงานและการพูดหน้ากล้องให้คุณดูบ้างว่าเขาทำกันยังไงเห็นไหมเนี่ยครูอยู่บ้านแต่ทำไมครูต้องไปคว้าสูทมาใส่ล่ะเพราะความน่าเชื่อถือไงคะเนาะฉะนั้นเราเองก็เหมือนกันเวลาเราเป็นนักข่าวหรือการรายงานข่าวเนี่ยเวลาเราลงสนามหรือลงพื้นที่จริงเนี่ยความน่าเชื่อถืออันดับแรกคือการแต่งกายของเราอยู่เราใส่เสื้อยืดเกงยีนลงไปไม่มีใครที่ไหนเชื่อถือเราในเรื่องนี้ฉะนั้น การแต่งกายของเราก็เหมือนกันนะคะคุณต้องรู้ว่าสถานที่นั้นเป็นที่ไหนรู้จักกาลเทศะให้ชัดเจนนะว่าที่ไหนเป็นอย่างไรต้องแต่งตัวอย่างไรอ่าแน่นอนถ้าเราไปรัฐสภา เราจำเป็นจะต้องใส่สูท นะคะกางเกงสแล็กส่วนถ้าผู้หญิงต้องใส่กระโปรงเวลาทำงานนะจะลำลองไงก็แล้วแต่เขาไม่ค่อยอนุญาตเนื่องจากเป็นสถานที่ที่มีเกียรติแต่ถ้าเกิดเราไปทำชุมชนต่างๆพื้นที่ต่างๆก็ส่วนใหญ่อ่ะกางเกงยีนก็ได้ผู้หญิงกางเกงผ้าใบก็ได้กางเกงยีนเนี่ยต้องไม่ขาดส่วนเสื้อเนี่ยไม่นิยมใส่เสื้อยืดถ้าใส่เสื้อยืดอาจจะมีสูทลำลองหนึ่งตัวทับเพื่อให้ดูว่าเฮ้ยเราให้เกียรติสถานที่ให้เกียรติคนสัมภาษณ์ให้เกียรติคนให้เกียรติคนที่เราไปสัมภาษณ์ต่างๆหรือการเก็บข้อมูลต่างๆอันนั้นนะคะ ทีนี้จากเอ่อที่ครูเห็นนะเสื้อยืดธรรมดาบางคนใส่เสื้อเชิ้ตโอเคผ่านบางคนมีเสื้อคลุมเป็นแจ็คเก็ตคลุมอันนี้ได้นะคะทีนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะเวลาครูบอกว่าอ่ะขอเป็นงานนอกสถานที่นะเป็นพิธีกรหรือเป็นอะไรอื่นๆเนี่ยคุณต้องดูว่าการแต่งกายแบบนี้ได้หรือไม่ คราวนี้เราเราเรียนยากกันนิดนึงเนื่องจากว่าเราเรียนออนไลน์เรียนกันที่บ้านนะคะสถานที่ต่างๆหรือชุดบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ส่งอาจารย์งานอาจารย์ออฟใส่ชุดอะไรก็ได้ไม่ใช่นะคะฉะนั้นต้องเตรียมตัวด้วยว่าเฮ้ยวันนี้อาจารย์ออฟให้รายงานข่าวฉันต้องแต่งตัวให้มันดูดีนิดนึงเฮ้ยวันนี้อาจารย์ออฟให้เป็นพิธีกรฉันต้องแต่งตัวให้ดูดีนิดนึงจะใส่เสื้อยืดเกงขาสั้นมารายงานไม่ได้นะคะให้เหมือนของจริงจริงๆเพราะถึงเวลางานจริงๆแล้วเนี่ยเราไปทำงานจริงๆอ่ะเราจะได้นึกได้ว่าเฮ้ยอันนี้เราเคยได้เรียนรู้มาแล้วไม่ใช่ว่าจะที่ไหนจะใส่เสื้อยืดก็ได้นะคะนี่สำหรับอีกประเด็นหนึ่งที่ครูเห็นบ่อยๆนะประเด็นอีกประเด็นหนึ่งคือชอบอ่าน ครูบอกแล้วครูไม่ว่าขายอ่านแต่คุณจะต้องมีการเปิดกล้องด้วยใช่ไหมเช่นสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาด เจ้าพรหมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะบรรยากาศด้านหลังของดิฉันรู้สึกเงียบมากเนื่องจากมีโรคระบาดโควิดกำลังระบาดอยู่ช่วงนี้นะคะเออวันนี้เรามาลงพื้นที่กันมาดูสอบถามชาวบ้านแม่ค้าเหล่านี้ว่ามีผลกระทบกันอย่างไรบ้างอ่ะอันนี้คือการเปิดหัวนะคะทีนี้นอกจากเปิดหัวแล้วเวลาคุณสัมภาษณ์จากการสัมภาษณ์แม่ค้ากลุ่มหนึ่งและสัมภาษณ์นางเยาวภาซึ่งเป็นแม่ค้าอยู่ในตลาดเจ้าพรหมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางเยาวภาได้ให้ข้อมูลกับทีมงานเราว่าอ่ะต้อง เอ่ยชื่อแล้วให้ข้อมูลกับทีมงานเราว่าอย่างไรไม่ใช่บอกว่าตนเองรู้สึกภูมิใจอาจจะใช้วิธีคือนางเยาวภาให้ข้อมูลกับเรากับทีมงานเราว่าอะไรคุณก็อ่านไปเท่านั้นเองนะอันนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่สำคัญ นะคะเวลาเปิดหัวเนี่ยเหมือนที่บอกค่ะครูบอกว่าสวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเราชื่ออะไรเราต้องบอกไม่ใช่เหมือนการรายงานตัวทุกครั้งสวัสดีค่ะพบกับสกู๊ปพิเศษนะคะดิฉันปัทมาภรณ์ สุขสมโสดค่ะวันนี้เราจะมาพบกันในรายการสกู๊ปพิเศษของทางช่องสามหรืออาจจะเป็นวิธีคือสวัสดีค่ะพบกับดิฉันปัทมาภรณ์ สุขสมโสดกับสกู๊ปพิเศษกับ เรื่องเล่าเช้านี้วันนี้นะคะเราจะมาลงพื้นที่กันที่จังหวัด อยุธยาอะไรกันเงี้ยคุณก็มีการเปิดนิดนึงนะคะแล้วตอนสุดท้ายพอคุณอ่านอ่านอ่านข่าวไปจบแล้วหลายๆคนครูบอกว่าเฮ้ยบางทีมันมีการถ่ายมีตากล้องอยู่ใช่ไหมอ่าแล้วก็ต้องให้เกียรติตากล้องเขาด้วยเพราะตากล้องเป็นคนเบื้องหลังเขาไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเฮ้ยใครเป็นตากล้องให้ชื่อให้เกียรติก็หน่อย นะว่าเป็นใครก็แล้วแต่นายสมชายนาคมีถ่ายภาพปัทมาภรณ์ สุขสมโสดรายงานเท่านี้จบ นะแต่บางคนบอกอ่ะไม่มีอะไรเราตั้งกล้องได้ทุกวันนี้เราอาจจะใช้วิธีการตั้งกล้องในการถ่ายก็ได้ไม่ว่ากันอาจจะไม่มีคนถ่ายภาพให้คุณก็ได้ทุกคนอาจจะว่า เออสถานการณ์โควิดจะเป็นอย่างไรนั้นทางสกู๊ปพิเศษของเราจะรายงานให้ทราบกันอีกครั้งในโอกาส ในงานหน้าหรือในโอกาสหน้าหรือในข่าวภาคค่ำอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะคะปัทมาภรณ์ สุขสมโสดรายงานจบเท่านั้นเองนะวิธีการยืน บอกไปแล้วใช่ไหมคะคุณลองสังเกตว่าครูไม่มือตกเลย นะฉะนั้นคุณจะใช้มืออยู่อย่างนี้อย่างนี้หรืออย่างนี้ก็ได้คุณสามารถใช้มืออย่างนี้ก็ได้ สวัสดีค่ะพบกับสกู๊ปพิเศษวันนี้กับดิฉันปัทมาภรณ์ สุขสมโสดนะคะวันนี้เรามาลงพื้นที่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราอยู่ที่ตลาดเจ้าพรหมค่ะตอนนี้นะคะด้านหลังของดิฉันเป็นตลาด ซึ่งบรรยากาศเงียบเหงามากทีมงานของเราได้ลงพื้นที่และสัมภาษณ์แม่บ้านชาวบ้านและแม่ค้าตามตลาดว่ามีความรู้สึกอย่างไรกับสถานการณ์ณช่วงเวลานี้ เราตามสกู๊ปพิเศษกันมาเลยค่ะอ่ะอันนี้อาจจะเปิดตรงนี้ก็ได้ถ้าเป็นรายการ มีการสัมภาษณ์ไปแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดเรามีโพยไปแล้วถ้าเราสังเกตทุกคนจะมีการถือโทรศัพท์ของตัวเองหรือถือโพยครูบอกว่าจะถือไมค์ก็ได้ไม่ว่ามือไมค์ข้างนึงถืออีกข้างนึงคุณถือโพยแต่ไม่ได้ยืนอ่านโพยตลอดเวลาคุณต้องมีการดูกล้องเพราะกล้องหมายถึงผู้ชมทางบ้าน ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่ดูกล้อง <coughs> ก็เท่ากับว่าคุณกำลังคุยกับใครก็ไม่รู้กล้องเป็นตัวแทน <coughs> ของสายตาชาวบ้านของสายตาผู้ชมฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องดูกล้องอยู่เสมอ นะคะไม่ควรหลบตากล้องนั่นเองเห็นไหมกูกำลังสบตาพวกคุณอยู่ใช่ไหมคะอ่าฉะนั้นเราเวลาเราจะทำงานต่อไปในโอกาสหน้านะคะบอกไว้ก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นพิธีกรเป็นรายการอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่เบื้องหน้าเนี่ยครูขอให้เน้นที่เลนส์กล้อง เหมือนเราคุยกันอยู่เห็นไหมเราสบตากันอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณมองอย่างอื่น เห็นไหมคะ คุณจะสังเกตได้ว่าคุณเหลือบตามอง เนี่ย มันมีการเหลือบตามองรูปแบบหนึ่งนะฉะนั้นพึงระวังขอให้ดูเลนส์กล้องไว้เสมอ มือไม่ตกนะมือไม่ตกเวลาถ่ายครูอยากได้มีเดียมช็อต อย่างน้อยเห็นครึ่งเอวลงมาเนี่ยเห็นนี่เอว ลงมาอีกนิดหนึ่ง บางคนใกล้มากเนี่ยเท่านี้ มันใกล้ไปครูขอมีเดียมเอาประมาณนี้ให้คุณสามารถได้เห็นมือ นะ ได้เห็นมือ ได้เห็นเอวได้เห็นการจังหวะการจับมือของคุณ นะคุณจะเปิด ด้วยวิธีไหนก็ได้ ถ้าคุณสังเกตน่าจะมีมอง ยิ้ม และที่สำคัญ เดี๋ยวนี้ค่ะ หลายๆรายการไม่จำเป็นต้องสวัสดีด้วยมือก็ได้ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมวันนี้นะคะ พบกับดิฉันรายการสกู๊ปพิเศษเรื่องเล่าเช้านี้ อะไรเงี้ย แต่ไม่จำเป็นต้อง บางทีคุณถือไมค์ แต่ถามว่าถ้าคุณจะไหว้ได้ไหมได้ค่ะ แต่คุณต้องไม่มีอะไรพลุงพลัง เหน็บ ถ้ามีโผเหน็บเอว สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันปัทมาภรณ์ สุขสมโสด กับสกู๊ปพิเศษ เนี่ย คุณจะไหว้ก็ได้ แต่เหมือนที่ครูบอกค่ะ คุณต้องไหว้ด้วยความสุภาพจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับสกู๊ปพิเศษกับดิฉันปัทมาภรณ์ สุขสมโสด ใช่ไหมนะ เอาเป็นว่าอยากให้ระมัดระวังในเรื่องของการเปิดและปิดนิดหนึ่งนะคะ แนะนำตัว บางทีถ้าคุณไม่ได้แนะนำตัวเนี่ย อาจจะมันจะมีชื่ออยู่นะ แต่อยากกูอยากให้คุณแนะนำตัวบางทีว่าบางทีคนไม่รู้จักคุณมาก่อน กูได้รู้ว่า เอ้ย อ่ะ เวลาคนดูเขาดูเนี่ย คุณชื่ออะไรยังไง เอ่ยชื่อในสื่อบ่อยๆ คนจะได้รู้จัก มันโด่งดังดี โอเคนะ อ่าสำหรับประเด็นที่สอง อ่ะ ประเด็นต่อมาก็คือในเรื่องของการยืนไม่นิ่งหลายๆคน บางทีก็ยืนสายตัว เห็นเยอะ อาจจะด้วยความตื่นเต้น หรือบทไม่มี หรือไม่มีบท หรือบางทียืนเขย่ง เนี่ย คุณเห็นไหม ถ้ากูยืนอย่างเงี้ย เกิดอะไรขึ้น มันดูไม่นิ่ง มันดูไม่น่าเชื่อถือ มันดูโยงโยงโยงโยก ถูกไหม วิธีการก็คือ คุณยืนให้แน่นิ่ง รายงาน โพย มีได้ ไม่ว่า นะคะ ถือได้ แต่อย่าอ่านตลอดเวลา บางคนครูเห็นได้ก็ยืนยืนอ่านอ่านอ่าน แล้วก้มๆเลิกๆเนี่ย ได้ไหม มันก็เหมือนกำลังเหลือกดองมองผู้ชมนะคะ อันนี้เป็นประเด็นอีกอันหนึ่งที่ครูจะต้องคอยบอกอยู่เสมอรอเรือรอลิงบ่อยๆ บางทีมัน มันเสียจังหวะคนอื่นเขาได้ อันนี้ต้องระวังนะคะ อ่ะ เดี๋ยวงานชิ้นต่อไปเดี๋ยวดูในคลิปต่อไปเลยแล้วกันนะคะ